Distinguished guests, member of the press, ladies and gentlemen, a very good afternoon to all of you. You are here with us, Chat, and bring a valuable platform for business growth, of course. It is
Infrastructure, including we have the airport, deep sea ports, and logistics system.
มีพื้นที่ติดทะเลที่เหมาะกับการพักผ่อนและทำกิจกรรมที่หลากหลาย ดังนั้นจึงมั่นใจได้ว่าจังหวัดชลบุรีมีความพร้อมในการรองรับนัก
พร้อมไหมฮะ ถ้าชลบุรีเยี่ยมเนี่ยมันต้องยกมือขึ้นหน่อยไหมฮะอ่า
Thumbs up from everyone.
นี่นะฮะจะเป็นภาพแห่งความทรงจำนะครับ เพราะว่าการจัดงานนะฮะจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็เติบโตยิ่งใหญ่ขึ้นทุก ๆ ปีนะคุณแชทฮะ
ใช่แล้วค่ะ ต้องถามพี่พายัพว่าปีแรก พี่พายัพอยู่มาตั้งแต่ปีแรก
ครับแก่แล้วครับ
เป็นยังไงบ้าง
แก่ตามการจัดงานเลยฮะนอกจากยกมือเยี่ยมแล้ว อีกอย่างงานชลบุรีทราเวลมาร์ทสองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้ ขอเสียงปรบมือขอบคุณทุกท่านบนเวทีอีกครั้งหนึ่งครับ
Thank you, everyone. Thank you very much.
และด้วยความครับ และด้วยความเป็นหนึ่งฮะคุณแชทฮะ เดี๋ยวขอความเยี่ยมที่เกิดจากการจัดงานในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งฮะ
Alright, may I have thumbs up from everyone?
ครับผมเห็นหน้าแต่ละคนสังเกตดูแต่ละคนนะคนไหนคนไหนรู้ตัวว่าทำท่าไม่สวยไม่หล่อนะ ไม่สวยไม่หล่อนะต้องทำให้หล่อที่สุดนะ เพราะช่างภาพนะครับวันนี้นะฮะมีร้อยกว่าสำนักเลยนะ อยู่บนเวทีนะครับเอานะฮะผมจะให้แสงแฟลชมันหายไปนะ
Good afternoon, distinguished guests. Uh, on behalf of international tourists in Chonburi are India, China, Vietnam, Russia, and Korea in ordering. And next, in two thousand twenty-four, the
นะครับวันนี้มีใครได้บ้างนะครับ
Destination Thailand between Cambodia and Vietnam, Phu Quoc Island. And uh, you have uh, เดียวพี่เที่ยวได้สาม
หนึ่งศูนย์เจ็ดบ้างนะครับเรียนเชิญนะครับหนึ่งศูนย์เจ็ดบ้างครับ
หลักๆก็จะมีตัวเริ่มต้นอย่างสามสามชั้นเนี่ยก็สุเขียตัวสุเขียนะคะ